โอ้ยนี่ไรวินฉันกำลังกินอาหารเช้าอยู่นะโอ้ยเอาลงมาเยอะเลยตัวเนี้ยดูดิ นี่เธอกินกับฉันไหมฉันเอาลงมาเผื่อแล้วโอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่โอ้ยตายแล้วไส้แตกแล้ว
Wynn and Laa Family
โอเคครับวันนี้อยู่กับช่อง Wynn and Laa Family นะครับตอนนี้น้องไรวินกับพี่เลลามาที่ไหนเอ่ย โอเค นี่เลยไปเราเข้าไปดูข้างในกัน มีบัตรแล้วไปเข้าไปข้างในกันเลยครับ ไปดิไรวินโอ้โหดีใจดีใจไหนเฮ้ยวินตัวอะไรอยู่หัวนะวิน ไรวินตัวอะไรไรวินได้ตัวอะไรครับ ยีราฟหรือเสือ เหรอ ยีราฟกำลังกินน้ำเลยครับ อ้าวสแกนก่อนนะวัดอุณหภูมิก่อน ไปเลยผ่านบัตรเข้าไปแล้วครับไปเลยพี่เดลาไปเลย โอเคโอ้โหเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยวิน โอ้โหนกแก้วมาคอเต็มเลย ดูสิโอ้โห นู่นน่ะเต็มไปหมดเลยครับ นกแก้วมาคอครับโอ้โหว้าว เหรออะไรคะ เทเลยครับโซนนี้จะเป็นโซนนกแก้วมาคอนะครับ เดี๋ยวสิไทวิน อ้าว ไทวินได้หมวกอะไรเนี่ยหมวกยีราฟเหรอครับ ว้าวนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ไทวินบอกนั่งไม่ได้เป็นก้อนหินนะครับเราจะไปโซนไหนกันก่อนครับ อ๋อไปปลาโลมาก่อนเหรอครับ ไทวินเห็นปลาโลมาหรือยังครับ ปลาโลมาหรือยัง อยู่ตรงไหนคะลูกไปดูสิ ว้าวเห็นยัง ไลวินถ่ายรูปด้วยครับไลวิน action พี่ลาดูนี่ดิ ว้าว ตอนนี้เขาเรียกเป็น ผีตาโขนเลยไลวิน ผีตาโขนของจังหวัดอะไรคะเมืองเลย ไปเดินไปทางนี้เลยครับ ไปทางไหนก่อน โอเคไปเลย let's go ตามเลยล่ะไลวินเข้าไปเลยครับ ไลวินกลัวครับไลวินกลัว <laughs> ไปเลย ตามเลยล่ะไลวินไปครับ <laughs> ไลวินครับ ไลวินกลัวนก <laughs> โอเค เลลาทำท่าเหมือนตุ๊กตาดิ เลลาทำท่าเหมือนตุ๊กตาดิ <laughs> ทำท่าเหมือนจะจุ๊บไรวินเลยเนี่ย จุ๊บไลลาหรือเปล่า เอาเร็วเร็วดูข้างในการเล่าไปเลยครับเข้าข้างในเลยข้างในบรรยากาศร่มรื่นนะครับไม่ร้อนนะครับ ข้างในไม่ร้อนมีต้นไม้เยอะแยะบรรยากาศเย็นดีมากเลยครับ นี่เลยรายการนี่จะไปทางไหนบ้างนะครับ อันนี้เลยไปเลยเข้าข้างในเลยครับ ไรวินครับไรวินไรวินเห็นหมาหรือเปล่าไรวิน พี่เลลาเห็นไหมเลลาลูบหัวดิ เลลาลูบหัวหมาแล้ว ว้ายไรวินกลัวหมา ไปเข้าไปข้างในกันก่อนเร็ว ไปไหนครับไปข้างในเลย โอเคเลลาจะขึ้นไปดูศาลาชมจระเข้ใช่ไหมคะไปเลยนำเลยนำเลยนำเลยไปดูซิเราจะเห็นจระเข้ตัวใหญ่ไหม ดูสิอ้าวเลวินกลัวซะแล้วยังไม่เห็นจระเข้เลย <laughs> ไหนพี่เลลาไหนจระเข้อยู่ไหน นี่ไงแทนแทนแทน แอบอยู่นี่เองไอ้จระเข้ <laughs> พวกเจ้าไม่เห็นข้าหรอกไรวินมีกี่ตัวพี่เลลาเจออีกยังคะ นี่เลยไหนไหนไหนพี่เลลาไหน อาปากอยู่ไหนไรวินไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอดูจระเข้หน่อย ว้าวนี่เลยอาปากเลย นี่ไลลาเจ้ามาเป็นเหยื่อให้ข้าซะดีๆ
อีกตัวหนึ่งด้วยค่ะอยู่ตรงต้นไม้
<laughs> ไหนตัวนี้วางไข่หรือเปล่าอ๋ออาบแดดอาบแดดโอ้โหดูท่าน่าจะสบายมากเลยนะคะ แต่เมื่อไหร่จะลงเดินสักทีล่ะครับ ว้าว เดี๋ยวนี้โอ้โหมีหุ่นอะไรอยู่ในวินดูสิเต็มไปหมดเลยพี่ดาราขึ้นไปสิคะ ว้าว ไหนมีตัวอะไรมั่งว้าวสิงโตก็มี เต็มเลย ว้าวเลวินชอบไม่กลัวแล้วเลวินดูอะไรมั่งครับว้าวดูสิ ซาฟารีเวิลด์ โอเค อันนี้สวน จระเข้นั่นเอง โอเคไปเข้าไปข้างในกันก่อนครับผม ตรงไหนเสืออยู่ไหนครับ ตรงไหนเอ่ย ไหนมีเสือน้อยด้วย ว้าวป้อนนมเสือนี่ไง ไหนเลยวิน ไหนเสือน้อย ไหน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 เสือน้อย นี่ไง เสือน้อยเสือน้อยใครอยากป้อนนมมันมั้ง ไหนไหนไหนนี่ไง ว้าววินดูวินดูเสือน้อยวิน ยีราฟน้อยกลัวซะแล้ว <laughs> เลวินกลัว เลยวัวทะเล ว้าวเลวินเห็นยัง เข้าได้ยัง เข้าได้ยังไงล่ะ วัวทะเลเอง ไปเข้าไปดูข้างในกันว้าวนี่ปลาดูปลาตะเพียน เหมือนอุโมงค์ปลาเลยเลยวิน ดูดิ อุ้ยลีลาตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอุ้ยนี่ไงวัวทะเลอยู่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าวเขากำลังกินอาหารอยู่เลยครับดูดิ นู่มาแล้วนี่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 มาข้างล่างมาแล้ว นี่ไง ดูดิพี่เดลาเรียกดิเรียกดิมาไหม เรียกดิ มาเปล่า ว้าว เห็นไหมตัวใหญ่เลยเลวิน เลวินเรียกมาสิเลวินเรียกมาสิ ไหนไหนอุ้ยเขากำลังกินอะไรเนี่ยกำลังกินอาหารอยู่เลยโอ้ยนี่เลวินฉันกำลังกินอาหารเช้าอยู่นะโอ้ยเอาลงมาเยอะเลยตัวเนี้ยดูดิ ลงมาเยอะเลย ว้าวนี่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 เธอกินกับฉันไหมฉันเอาลงมาเผื่อแล้วอุ้ยโน่นตัวหนึ่งมาอีกแล้ว ฉันเอาลงมาแบ่งกันเธอแล้วเนี่ยเธอไม่ต้องขึ้นไปหรอกเดี๋ยวฉันเอาลงมาแบ่งให้นะเห็นไหมเขารักกันนะเนี่ย
น่ารัก
โอเค
มีแค่สามตัวที่จริงมันมีสามตัว
มี3ตัว โอ้โห นี่ตัวอะไรเหรอเลยล่ะ โอ้ฮิปโป ฮิปโป เลวินบอกของปลอมไม่ใช่ของจริงพอเห็นของจริงแล้วกลัวทันทีเลยเลวินเนี่ย ฮิปโปสีส้มมีด้วยเหรอเนี่ย
ตังค์ด้วยนะครับ
เร็วเร็ว ไปเข้าไปตรงไหนครับ เราจะไปฝั่งไหนก่อน นี่เลยโชว์ช้าง ฝั่งนี้มีอะไรมั่ง นี่โชว์ช้าง โชว์ลิงอุลังอุตังนะครับเชิญทางนี้เลย ใช่มีลิงอุลังอุตังด้วยเหมือนไรวินหรือเปล่า นี่พี่เลลาดูสิใครมานั่งกลางร่มอยู่เนี่ยอยู่กลางป่าเลยเนี่ย โซฟาการ์เด้นไปสิพี่เลลา หมุนหัวได้ด้วย สวัสดีจ้า โซฟา เธอร้อนแดดบ้างไหมจ้า ไรวินยังไม่เห็นนะไรวินยังไม่เห็น <laughs> ไรวินยังไม่เห็น เขาหันหน้าได้ด้วยนะ หันหน้าหนีแล้ว <laughs> ไรวินไม่เห็นถ้าเห็นได้กลัวอีกแน่ โอ้ยวินทำไมมันตัวใหญ่จังเลยเนี่ย มันกินอะไรเนี่ยมันบินได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูปากที่ยาวมากเลย โอ้โห
มันลูกมัน
เหรอครับมีพ่อมีลูกมีแม่ด้วยโอ้โหเล่นน้ำกันใหญ่วินดำน้ำได้ด้วยดูสิ ดูนะ ดำหาอะไรกินนะดูดิ
มันดำหาปลา
โอเคครับตอนนี้น้องไลลาก็มาถึงตรงศาลาเลี้ยงยีราฟแล้วกันนะครับนี่เลยพี่ลาดูซิยีราฟพี่ลาเต็มไปหมดเลย ว้าว ศาลาเลี้ยงยีราฟไปดูซิเราจะเจอยีราฟกันกี่ตัว ไปดูยีราฟคอยาวเลยวินลงเดินได้แล้วครับ ไปดูยีราฟคอยาวนู่นนู่นนู่นสูงสูงนู่น ไปเลย ศาลาเลี้ยงยีราฟนู่นน่ะเจอแล้วเจอแล้วเลยนะ เลี้ยวขวาไปตรงนู้นน่ะยีราฟเต็มเลย ว้าว นู่นเลยศาลาเลี้ยงยีราฟนู่นยีราฟมารอกินเต็มเลยเลยล่ะ นั่น เดี๋ยวที่ดูนี่พี่ลาดูพี่ลาเลวินดู ยีราฟนี่โหรอกินเต็มเลย นี่ไง วินเห็นยีราฟยังวิน
ตัวสูงมากอ่ะ
วิน ยีราฟไหมนี่โอ้โหอยู่ใกล้เลยนี่เจ้ามีอะไรให้ข้ากินบ้างหรือเปล่า พี่ลาเห็นยัง ว้าวเลยวินเห็นยีราฟไหมวิน <laughs> เลยวินแล้วโบกใหญ่เลยวินมาแล้ว <laughs> วินก็ ยีราฟมา ใกล้เลยวิน <laughs> เจอยังวิน วินจับดิวินจับได้เปล่า นู่นดูสิ นู่นม้าลายเต็มเลยนู่นม้าลายเต็มเลย ว้าว นี่เลยนี่ยีราฟมาแล้ว ตัวเล็กยื่นไม่ถึงนะตัวเล็กอ่ะนี่ ตัวนี้ยื่นไม่ถึงตัวเตี้ยรอโตก่อนนะโอ้โหมาเร็วมาเร็ว เลยวินกลัวเจอยีราฟแลบลิ้นวินมันเห็นลูกมันหรือเปล่าวินเนี่ยอยู่บนหัวเลยวินเนี่ย ฮะมันเห็นลูกยีราฟเปล่า ว้าว เต็มเลยอ๋อถ้าเราโซนขับรถเราต้องดูไปตรงนู้นแน่เลยเลยวินนุ่น โซนขับรถอ่ะ
แต่พอมียีราฟกลับบ้านมันจะเห็นยีราฟเดินกลับบ้านไป
โอเค อาหารแครอทมาให้ยีราฟแล้วนะครับดูดิดูดิโอ้ดูที่ปากเลยวินฉันขอกินหน่อยได้ไหมเลยวิน เลยวินครับฉันขอกินหน่อย เลยวินให้หมดแล้วว้าย ดูที่น้ำลายยืดเลยดูที่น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 ี่เต็มเลยนี่รอเต็มเลย ว้าว เลยวิน ให้ยีราฟหมดถังแล้วครับ นี่ออกฝั่งนี้พี่ละ โอเคไป
หนูยักษ์ไงที่เราเคยเจอนั้นน่ะ
ตัวอะไรพี่ล่ะ
หนูยักษ์
หนูยักษ์ ใช่เหรอ
ใช่
นี่ไงวินดูสิ มันกินอะไรอยู่เนี่ย นู่นน่ะ ว้าวมันกินอะไร
มันกินแครอท
มันแครอทเหรอ ไรวินไม่ลงเลยครับ
ร้อนมาก
ไป ดูดิเต็มเลยพี่ลาฝั่งนี้เต็มเลยดูสิ ไลลาเจ้ามีอะไรมาให้ฉันกินไหม เอามาให้ฉันกินซะดีๆนะ โอเคตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับว้าวฟันใหญ่มากเลยดูสิดูฟันนี่สองซี่เลยวิน ดูฟันใหญ่มากเลยครับ ว้าวโอเคครับตอนนี้เลวินอยู่ในศูนย์เพาะพันธุ์ไข่ X World นี่เลยโหไข่เยอะมาก ดูดิ ไหนวินไหนล่ะ ไข่อะไรคะ ไข่หนึ่งวันมันจะประมาณนี้เหรอ2 วัน กี่วันมันถึงจะฟัก กี่วันแล้วเนี่ย14 วัน15 วัน16 วันถึง21 วันมันจะฟักนะไก่อ่ะดูนะ นี่เลยนี่21 วันนี่21 วันนี่เป็นตัวแล้วเห็นไหม นี่เลย นี่ก็เลยฟักออกมาเป็นตัวแล้วพวกนี้แต่เขาก็ยังอยู่ในห้องอบอยู่นะครับต้องให้อุณหภูมิอยู่ เลยเต็มไปหมดเลยครับนี่เลยนกแก้วมาคอ
ไข่15 ฟองเท่ากับไข่หนึ่งลูก
เหรอ นี่เลย นี่เท่ากันเลยกี่ฟองเนี่ยเลยล่ะ15 ฟองเท่ากับไข่หนึ่งฟองของนกกระจอกเทศเลยเหรอเลยล่ะอันนี้ไข่อะไรใหญ่ยังอะ
ไข่
นี่ไข่นกอะไรนะไข่อะไร ว้าว วินดูสิ วินเห็นยัง ว้าวดูสิดูสิดูสินู่นน่ะมีรถถังด้วยเลยวิน ดูสิดูสินู่นน่ะ ว้าวรถเต็มเลยเลยวินไปดูสิอุ้ยมีทหารด้วย นี่ไงพลซุ่มยิงเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรอยู่ นี่ นี่เจ้าร้อนแดดบ้างเปล่า ไอ้วิน ฮะ ว้าวดูสิดูสิ มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งคอยดูที่นู่นน่ะทางเข้านั่นน่ะ ว้าว นี่ไงรถกิฟอยู่นี่นี่มีหอคอยด้วยมีทหารเปล่าข้างบนน่ะ US Army ไหนเลวินขึ้นดูดิขึ้นทางไหน ฮะ เลวินจะขับรถไปออกรบแล้วครับตอนนี้เด็กๆดูดิ นี่โอ้โหเข้าเกียร์ตรงไหนเข้าเกียร์ โอ้โหขับใหญ่ขับใหญ่ดูดิปืน โอเคเลยวินนะจะออกรบแล้ว ไหนหัวคนอยู่ไหนเนี่ย ทหารน้อยฮะไม่มียีราฟด้วยเนี่ย ทหาร ไปไหนครับ ไปตลาดอ้าวนึกว่าไปรบ ไปตลาดเหรอ ในปืนใหญ่ก็มีนะครับนี่รถถังก็มี วินหลบอยู่ซุ้มไหน โอ้โห ขึ้นมอไซค์แล้ว N87 ว้าวเลยวินขับเลยครับขับเลยอุ้ยนี่วินมีรังกระสุนด้วยอยู่ตรงเนี้ย นี่ไง โอ้โหกระสุนเต็มเลยเนี่ย ดูสินู่นนู่นน้ำมันก็เต็มอยู่ในบนรถนู่นน่ะเห็นไหม ว้าว ดูสิดูสิดูสิ เข้าซุ้มไหนได้บ้างครับ ไปเลยโอ้โหนักรบอะไรใส่เสื้อแดงเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดพรางตัวเลยวินเนี่ย ฮะพี่ลาพรางตัวแล้วอ้าวหายไปไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฮึบมีไหมแถวนี้เอ้าอะไรเนี่ยใครอะ <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฮะ ไปไหนไปไหนไปหลบไหนอีกหาสิ หลบเลยเอาเปลี่ยนรถแล้วเปลี่ยนคันแล้ว เปลี่ยนคันขึ้นแล้ว นี่เลยมีบังเกอร์ด้วยนะครับตรงนี้ บังเกอร์เป็นถังน้ำมันนะอย่าให้โดนยิงนะเลยวิน สตาร์ทเลยวินเร็ว
ไปไหนนะ
สตาร์ทเลยโอ้โหไปแล้วไปแล้วบุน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  บุนบุน บุนบุนบุนบีบแตรหรือยัง วาน8 8 8โอ้โหมีปืนด้วยเดี๋ยวเล็งมาทางนี้ด้วยนี่ โอ้ แคมแคนการูนี่เลยครับมาดูจิงโจ้กัน จิงโจ้อยู่ไหนนะ โจ้อยู่ไหนนะนี่ไง กระโดด จิงโจ้เลยวินเห็นยังวินตัวอะไรครับ จิงโจ้ ตรงนี้คืออะไร นกฟลามิงโก้ดูสิ ว้าว เต็มไปหมดเลย นี่เลยดูสิดูสิขายาวมาก ตัวสวยมากเลยนะสีชมพูดูสิ อันนี้อะไรทีเฮา มา ว้าววินนกอะไรสวยจังเลยโอ้โหสีสันสวยงามมากดูสิ สีส้มเลยวินโอ้โหกรงหลายชั้นมากเลยเนี่ย ดูสิ นู่นน่ะ ดูเหมือนย้อมสีเลยนู่นน่ะเต็มเลย นี่เลยอุลังอุตังกำลังทำอะไรอยู่เจ้าเนี่ยฮะอ๋อ คิดเรื่องอะไรเนอะเนี่ย ดูดิ นี่เลยตัวอะไรพี่เลยล่ะ อูฐหรือว่า camel ดูสิว้าวมีอูฐ อูฐจะเป็นสัตว์ที่อดทนมากเลยนะอยู่ในทะเลทราย ว้าวกินอะไรอูฐกินกล้วย <laughs> ใช่เหรอ
แล้วก็กินแครอท
กินผลไม้เหรอ
แล้วกล้วยมันก็ไม่ต้องปอกด้วย
ใช่ไหม โอเคเลยวินไปเร็ว
ไปกัน
next station ระวังตกนะครับ ไปเลย โอ้โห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  โอ้โหโดดใหญ่โดดใหญ่โดดใหญ่โดดโดด ตอนนี้มาถึงสวนปลาคราฟแล้วครับไปดูข้างในกัน ดูสิ เลวินเห็นปลาคาร์ฟยัง เลวินเห็นปลาคาร์ฟยังครับ เห็นยังเลวินเห็นปลาคาร์ฟยัง ไหนดูสิ โอ้โหดูสิดูสิ โอ้โหเต็มไปหมด โอ้โหเยอะมากเลยวินมีแต่ตัวใหญ่ๆดูดิ เลวินตัวใหญ่ไหมครับ โอ้โห ดูดิดูดิกินอาหารดูดิวิน เต็มไปหมดเลยแดงเต็มน้ำเลยดูดิ นู่นน่ะ ว้าวมาขอกินเต็มหมดนี่ เจ้ามีอาหารอะไรไหมฉันกินไหมเนี่ยเห็นไหมฉันอ้าปากแล้วเนี่ย นี่เจ้าทำอะไรอยู่เหรอ จะทำอะไรอยู่ สีสวยจังเลย โอเคตอนนี้ถึงฟาร์มไหนลาล่าแล้วครับเข้าไปดูกันจะมีอะไรครับดูดิดูดิ ว้าว ไปดูดิมีอะไรกัน ดูเลย ไรวินมีอะไรบ้างวิน วินมีอะไร มีกวางอยู่นี่ ยังไงเลยวินเห็นยัง กวาง เห็นยังเห็นยัง กำลังหาเก็บกินผลไม้อยู่เลย นี่ ไหน ดูดิตัวนี้ยังนอนอยู่เลยนี่ตัวนี้พักผ่อนอยู่เลยนี่วิน นี่พักผ่อนนอน
อันนี้กวางอินเดียค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ไงไนอาร่าไงกวางไนอาร่าเลยล่ะ
กวางในอาร่าเหรอ
ใช่นี่ไง นี่ไงกวางไนอาร่าตัวหนึ่งนอนทำไมตัวนี้มันไม่อยู่ข้างในกับเพื่อนเนี่ย
เอามาขนลูกปลา
นี่ตอนเราเข้ามาทางนี้ไงเนี่ย อ้าวหลงทางซะแล้วเลยวินหลงป่า <laughs> หลงป่า ฮะไปทางไหนกันวินบอกทางสิเอาเลยวินเริ่มงงเพราะตอนเข้ามาให้แม่แบกอย่างเดียวเลย โอ้วิน วินดูดินกร้องเต็มเลยวินดูดิวิน วินดูดินกถามมาดูดิวิน วินไปไหน เลยวินจะไปดูโลมาโชว์ หิวเลยยังไง หิวเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำเสือนี่เลย ลงไปนี่ทางลงลอดไปดูไหมดูที่เสืออยู่ไหนเสืออยู่ไหนแล้วเขาบอกระวังศีรษะด้วยนะ เสืออยู่ไหนเอ่ยอุ้ยน่าเสือกำลังนอนพักผ่อนอยู่เลยนู่นน่ะ นั่นเสือกำลังนอนพักผ่อนอยู่เลย
ระวังศีรษะ
ดูสิดูสิแม่ไปไหนแล้วแม่ลอดถ้ำไปแล้วนู่นลอดถ้ำไปดูเสือนู่นขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกัน โอ้โหเหมือนผจญภัยยังไงไม่รู้เลยวินรอก่อน รอก่อนนะ ไปก่อนเลย โอ้โหทางลอด ลอดจริงๆไปดูเสือกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณ80 เซนเอง
เสืออยู่ไหนอ่ะ
นู่นไงเสือนอนอยู่นู่น
ดูเสือมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
มาลอดถ้ำเสือออกมาเลยเลยวิน โอ้โห วิ่งเลยระวังหัวนะครับ ว้าวต่ำมาก หลังจากไรวินกินข้าวเสร็จแล้วไรวินก็มาข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับโอ้โหดูสิ ไรวินเป็นสะพานเชือกด้วยไรวินดูสิ ไรวินจะข้ามไปฝั่งไหนเนี่ย ว้าวดูสิ โยกดีไหมว้าว ดูสิไรวิน สบายไหมวิน ดึงดึงเลย ดูดิระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นนะ ดึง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  ไรวินกลัวไรวินกลัว ไรวินจะไปส่งผู้โดยสารที่ไหนครับ ตุกตุกไปเลย ว้าวโอ้ไรวินขับเองเลยตุกตุกเลย ไปเลย วินสตาร์ทหรือยังเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยหรือเป็นแฮนด์ ไปดูโลมาโชว์กัน
กระโดดลง
โอเคพี่ลีลา ไปเลยไปดูฮิปโปกัน ไปเลยไปไหนไปไหนโอ้โหเจอฮิปโปแล้วไปแล้ว โอ้ นั่งได้ด้วย ดูสิ โอ้ฮิปโปสีชมพูเลย ไดวินขึ้นได้ไหมครับ ไดวินไปดูปากมันสิวิน วินมาดูปากที่มีฟันกี่ซี่วิน ว้ายปากกว้างมากเลยเลยวินลองเอามือเข้าไปสิครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมว้าว ไดวินเอาหัวเข้าดิวิน วินเอาหัวเข้าดิวินโอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่โอ้ยตายแล้วไส้แตกแล้ว เฮ้ยวินมีรถไฟด้วยไหนพี่ลาลองหัวเข้าไปดิ งับว้า ไหนไหนไหน นี่เลยรถไฟด้วย ไปเร็วไปดูฮิปโปตัวใหญ่ฝั่งนี้เลยวินเร็ว วิน ฝั่งนี้มีตัวใหญ่เร็วเร็ว ว้าว ดูดิพี่ลาลองจับฟันมันดูสิ ไหนดูดิ ว้าวปากกว้างมากเลย โอ้โหยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว เลยวินยิงอีกแล้ว โอ้โห ตรงไหนครับ ขึ้นรถไฟ ว้ายเดี๋ยวพ่อพาไปขี่ของจริงดีกว่า ไปเนี่ย ไปวินแล้วไปดูดิ ไหนไหน เอาเขาห้ามขึ้นแต่ไดวินอยากขึ้นเอาดูดิเอาจะขับให้ได้เอา เขาห้ามขึ้นแต่อยากขึ้นเอาจะขับให้ได้เอาเร็วๆพอยัง ไปเร็วไปแล้วรถไฟน้ำมันหมด มันหมดน้ำมันหมด โอเค ไปดูโลมากัน ไปเลยวินเร็ว ว้าวนี่นกมีนกฟลามิงโก้ด้วย นี่เป็นเรือฟลามิงโก้เฮ้ยเขาปั่นเรือตรงนี้หรือเปล่า ใช่ แล้วพี่ลาขึ้นไปแล้วขึ้นสะพานไปแล้ว ฝั่งไหนพี่ลา ไหนคะ อ๋อนี่เป็น เรือขายผลไม้เหรอไหนดูสิ ว้าวมีหงด้วยนี่เลยโอ้โหทุเรียนลูกเบ้อเร่อเลย ซื้อทุเรียนหน่อยจ้า ซื้อทุเรียนหน่อย อุ้ย วิน ด้วย เรือขนมหวานล่มแล้วนั่นน่ะ ดูดิ เรือนมหวานล่มลาดูดิ ช่วยไหม ช่วยไหม นู่นน่ะนู่นน่ะล่มแล้วล่มแล้วจะล่มแล้ววินไปดูดิ ช่วยช่วยช่วยไปช่วยกัน สวัสดีมีอะไรช่วยไหมเรือจะล่มแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยวดิ ฮะไรวินหายไปไหน ว้ายเอาโดดโดดโดดเอา ไปเลย